สถานเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทย ร่วมกับ โนโว นอร์ดิสค์ ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีในการมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพระดับโลก พร้อมสานต่อความสัมพันธ์กับภาครัฐ สู่เส้นทางการป้องกันและรักษาโรคเบาหวานและโรคอ้วนในประเทศไทยอย่างยั่งยืน โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิด และศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยเอกธรากร หัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชน คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ร่วมปาฐกถาถึงความท้าทายในการดูแลโรคเบาหวาน และโรคอ้วนอย่างยั่งยืน
Right now, we are facing a huge issue globally regarding diabetes numbers. If you look globally, we have a lot of people living with diabetes. And the focus is that uh, in Denmark, we have been working public-privately for a hundred years, but I think we can not only do it in Denmark, we can do it globally if we work together. So the topic today is actually how can we globally work together on solving this? And part of uh, the answer to that is actually trying to work holistic across many sectors, that is uh, doctors, nurses, nutritionists, and also try to prevent diabetes. So I think this is key part of the message. And I think we are working very closely with Thailand and been doing it for a hundred years as well, uh, when it comes to healthcare sector. Uh, two years ago, during the pandemic, we also saw that we need to solve problems in a corporation. So the first point is that this is a hundred year of cooperation regarding solving the issues regarding, uh, diabetes, and we do that public, privately, and globally.
จากท่านทูตเอกอัครราชทูตเดนมาร์กนะคะ เนื่องจากว่าท่านทูตให้ให้ได้ให้ความเห็นว่าจุดประสงค์ในการจัดงานในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยกำลังเผชิญปัญหาในภาวะระดับโลกนะคะ ก็คือภาวะของโรคเบาหวาน ถ้าเราไปดูใน report เนี่ยค่ะ ตัวเลขของผู้ป่วยโรคเบาหวานทั่วโลกเนี่ยค่ะ มันก็คือเติบโตขึ้นอย่างไม่ไม่หยุดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยท่านทูตจึงมองเห็นว่าอันนี้เป็นปัญหาสำคัญและ ทางเดนมาร์กอะค่ะ ก็คือมีความสัมพันธ์และทำงานร่วมกับประเทศไทยมาอย่างใกล้ชิด เราจึงมองหาที่จากการทำทำงานร่วมกับรัฐบาลด้วยเอกชนด้วยนะคะ ทั้งสองภาคทั้งสองส่วนนี้เพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับที่บริษัท จากเดนมาร์กได้จัดขึ้นนะฮะ นโยบายของ รัฐบาล เราจะขยาย เรื่องการดูแลผู้ป่วยก็คือสามสิบบาท plus หรือต่อยอดสามสิบบาทซึ่งจะรวมไปถึงทุกโรคแต่บังเอิญเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่เป็น โรค ที่ไม่ติดต่อแบบเรื้อรังใช่ไหมครับที่เราเรียกว่า เอ็น ซี ดี ซึ่งเราเจอเยอะขึ้นก็คือโรคเบาหวานและโรคอ้วน ประเทศไทยนี่มีคนไข้เบาหวานที่ตรวจพบแต่ละปีนี่สามแสนคนนะครับ แล้วก็ คนที่ไปตรวจสุขภาพนี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่า หนึ่งในสามเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวาน ไปตรวจสุขภาพค่อยเจอ แล้วที่สำคัญคือยิ่งมีอายุเยอะขึ้นตอนนี้เบาหวานก็เริ่มเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในคนที่อายุเยอะ ทีนี้สำหรับโรคอ้วนที่เป็นเจอกับเบาหวานเนี่ย เราพบประมาณสี่ในสิบ ของคนที่เดินมานะครับ แล้วก็ พบว่าโรคอ้วนเนี่ยกับเบาหวานนี่อยู่ร่วมกันนะฮะ เบาหวานแล้วมีโรคอ้วนนี่ถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเป็นปัญหาเพราะอะไร เพราะโรคพวกนี้เป็นเรื้อรังใช่ไหมฮะ ปัญหาก็คือมันต้องรักษายาวนาน พอรักษายาวนานเสร็จ ก็ต้องใช้เงินเยอะงบประมาณเยอะ เรามีนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เราก็ต้อง concern เรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นเท่าที่นโยบายของกระทรวงหรือ สามสิบ บาทเนี่ยเราจะพยายามประสานกับองค์กรเอกชนมาช่วยกัน เราจะมีเขาเรียกว่า primary care unit ก็คือ พี ซี ยู อ่ะคือโรงพยาบาลรพสตที่จะจัดการดูแลคนไข้ไปถึงระดับพื้นฐาน โดยจะมีหมอ ไปอยู่ที่นั่นให้ได้นะครับ แล้วก็ปรึกษาคนไข้ในการดูแลตัวเองกับโรคเบาหวาน แล้วก็ให้ความรู้ด้าน การรักษาหรือป้องกันโรคเบาหวาน แล้วก็เพื่อแก้พฤติกรรมของคนไทยไงครับ ว่า ชอบกินเค็ม กินหวาน กินไขมัน แล้วไม่ออกกำลังกาย แล้วดื่มเหล้าสูบบุหรี่ มันต้องแก้ให้ได้ประมาณนั้นครับ
Thank you very much. Very good question. And, and I think Novo Nordisk was born out of a public and private partnership. The first steps Novo Nordisk took was based on a healthcare professional, a doctor, trying to find a cure for diabetes for his wife. And she ended up traveling with him to Canada to find a cure, or at least a, a way to produce insulin based on university professors and, and, uh, and taking this opportunity to bring this product back to Denmark. So if you look back at why Novo Nordisk has been able to sustain for over a hundred years now to bring solutions to patients, it's because we always put the patient first. The first day the company put the patient first, and we continue to put the patient first. And we recognize that we can't do it ourselves. We have to do it together. Healthcare professionals, ministries of health, other associations within the society, as well as Novo Nordisk, to do the best for the patients. And we have a project here in Thailand, the Affordability Project, which is a great example of where Novo Nordisk and the Ministry of Public Health come together, trying to find solutions that help people in Thailand with diabetes to live a better life and have better access to care.
เอ่อจากท่านคุณเอริโก้นะคะจากบริษัทผู้บริหารจากบริษัท โนโวนอร์ดิสค์ ประเทศไทยนะคะ ก็คือต้องบอกว่าการที่เราอยู่มาได้ หนึ่งร้อย ปีอะค่ะ มันเกิดจากการที่ว่าเราเกิดมาจากการร่วมมือ โนโวนอร์ดิสค์ แรกเริ่มโตมาจากการร่วมมือทางทางภาครัฐและเอกชนตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ถ้าเรามองย้อนกลับไป และแน่นอนค่ะว่าการที่ปัจจัยที่ทำให้เรายั่งยืนเนี่ยมันก็คือการที่เราให้ความสำคัญกับผู้ป่วยเป็นหลัก เรามีโปรเจกต์ Affordability ในประเทศไทยนะคะ ที่จะเพิ่มการเข้าถึงการรักษาของผู้ป่วยให้ดีขึ้น ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วยให้ดีขึ้น และสุดท้ายค่ะ เช่นเดียวกับที่ท่านทูตได้พูดไว้ค่ะ เราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อที่จะตอบโจทย์ในองค์รวมของระบบสาธารณสุขทั้งหมดค่ะ ขอบคุณค่ะ